รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สวัสดีครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวี วันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดี มีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง วันนี้จะพูดถึงมงคลพารวยมหามงคลบูชาอธิษฐานแล้วเกิดโชคลาภความร่ำรวย ผมปฏิบัติอย่างไร ผมก็จะบอกกล่าวให้คุณได้ทราบนี่เป็นเคล็ดลับ และที่สำคัญผมก็มาจากลูกชาวนาลำบากยากจนมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยบูชาสักการะอะไรทำอะไร สิ่งที่เป็นมงคลพารวยเนี่ยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง บุคคลผู้ใดสร้างบุญกุศล ในเรื่องของหมวดทาน ทานก็คือการตักบาตรทำบุญสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์มหาวิหารทาน เนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ให้อาหาร ทำทานด้วยอาหารทำทานด้วยกำลังสิ่งต่างๆเหล่านี้ บุญจะทำให้มีทรัพย์ ทานเป็นหมวดบุญที่ทำให้มีทรัพย์แต่ของมงคลที่เรียกว่าอุปเทศหรือจะเป็นเรื่องของมูให้เป็นมงคล ตามที่ทุกคนเรียกกัน หนึ่ง สิ่งที่เป็นมงคลบูชาสักการะมาแต่พราหมณ์ฮินดูมีแล้วรวยคืออันนี้ครับพระมหาสังมงคล1 ล้านขอนคือล้านอันเนี่ยมีขอนเดียวที่เป็นแบบนี้ เรียกว่าพระมหาสังเวียนขวาสังเกตง่ายๆ เมื่อเราจับแล้วเอาปลายออกแบบนี้นะครับ ปากของสังจะดูทางขวาไปดูเถอะไม่มีหรอกงานตรงงานแต่งจะมีแต่แบบนี้ครับ เมื่อจับ หันปลายแหลมออกด้านปากอยู่ซ้ายหมดอันนี้เวียนซ้ายเรียกว่าสังนะครับอุตราวัฏนี่สังทักษิณาวัฏแบบนี้ หายากยิ่งแล้วแพงครับ อย่างเงี้ยขอละ3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านทั้งนั้นนะครับ หายากมากนะครับเพราะฉะนั้นสังคือสมบัติ ผู้ใดบูชาสังผู้นั้นจะมีสมบัติ และมีมงคลสลายเคราะห์ภัยทั้งหลายสอง อะไรที่เป็นเทพบูชาแล้วทำให้เกิดสมบัติ ความร่ำรวยความมั่นคงพญานาคครับ เพราะพญานาคราชเป็นเจ้าแห่ง สมบัติหรือทรัพย์แห่งบาดาลพิภพ ถ้าพูดถึง ฤทธิ์ อันวิเศษสุดของพญานาคเนี่ยคือสมบัติเลยและเสน่ห์เมตตามหานิยมดังนั้นผมจึงมีกำไลพญานาคเห็นไหมครับท่านก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้วบ้างนะครับ เนี่ยน้ำหนักทองคำเนี่ยครึ่งกิโลนาคเนี่ยใครบูชาใครมีไว้ติดตัวใครเคารพนับถือจะทำให้เกิดสมบัตินะครับและที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับ นี่คือองค์วิรูปักโขนคราชที่ผมสร้างไว้ที่วัดเจ้าอามประดิษฐานไว้เหนือบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วนี่คือเหรียญที่ระลึกในการจัดสร้างไว้ประจำที่วัดนี่คืออธิบดีใหญ่ที่สุดของนาคชื่อวิรูปักโขเจ้าแห่งสมบัตินะครับเพราะนั้นนี่คือบูชาแล้วเป็นมงคล บ่วงบาทนคราชพญานคราชสี่ตระกูลอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่ผมสร้างแจกบ้างสร้างร่วมบุญกับหนังสือบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ บางคนก็ไปร้อยเป็นกำไลข้อมือมีไว้แช่น้ำไว้หัวนอนบูชาเป็นมงคลให้เกิดสมบัติ อะไรอีกครับ สีผึ้ง สีผึ้งมหามงคลสุดยอดสีผึ้ง ก่อนออกจากบ้านทาลิปสติกแล้วโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะจิตติมิติโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานาชาลิติหวานปาก เนี่ยเหมือนเดิมนะครับเป็นมงคล พูดจาแล้วทำให้มีทรัพย์มีโชคมีลาภ มีอะไรอีกครับ นี่แหละครับสำคัญเลย ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระองค์นี้ นี่ท่านสร้างแจกนะอย่าหาผมเอามาขาย ส่วนมากใครมีพระแบบนี้ไว้ติดตัวที่ท่านสร้างแจกสร้างให้ร่วมบุญแล้วเป็นที่ระลึกอย่างเงี้ย โดยเฉพาะพระครูบาเจ้าเทืองเนี่ยผมว่า สุดยอดแห่งพระที่มี มหามงคลโภคทรัพย์สมบัติมหาเศรษฐีฟันธง
ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองและตาซอยกล่องใหม่
เทพพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี นี่เป็นมงคลติดตัวเปลี่ยนแปลงร้ายมานานแล้วจนมานานแล้วดีสักที บูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑ ต่อมาครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเชิงลึกของโหรเลยนะ หนึ่ง ปฏิทินโหรที่มีฤกษ์ยามมงคลมีดาวประจำวัน มีดวงดาวประจำวันนะครับ แล้วไปหานี้ให้ได้ ธนบัตร เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตรา สร้างโดยพุทธสถานจีตักลิมนครนายก นะครับใส่ไว้หน้าแรกเลย และที่สำคัญนะครับวันไหนล่ะ วันไหนที่คุณอยากให้มีทรัพย์เปิดเลย สมมุติว่า วันนี้เป็นวันที่22มีนาคมสมมุตินะเราอยากจะติดต่องานเจรจาซื้อขายได้เตรียมสตังค์เลย สาธุขอให้เป็นมงคลให้เกิดเงินเกิดทองในวันนี้สอดเข้าไปเลยครับในวันที่ดังกล่าว สอดเข้าไป นะครับ ปิดเอาไว้ ใส่พาน นะครับแล้ววางหัวนอนนะครับใส่ในพาน แล้วยิ่งเรามีกำไรนะครับผมบอกแล้วกำไรเป็นเคล็ดลับที่ผมก็ไม่อยากจะพูดเลยกำไรเนี่ยนะครับมันจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าของที่เป็นสิ่งที่มีกำไร นะครับเอากำไรทับเอาไว้เป็นมงคลอธิษฐานให้เกิดสมบัติตามวันนั้น ต่อมากระเป๋าสตังค์ กระเป๋าสตังค์นี่นะครับ เป็นมงคลอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะมีไว้บูชาผมเนี่ยจะมีสตังค์ในกระเป๋า เป็นสตังค์ของชาติต่างๆครับ อเมริกานะครับยุโรปเงินยูโรนะครับจีนเนี่ยคือต้องพยายามหาสตังค์ให้ครบชาตินี่ เงินนานาชาตินะครับ แล้วถ้าเกิดหาแบงก์ US ดอลลาร์1ดอลลาร์ไม่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่เดิมถึงปัจจุบันต้องพิมพ์แบบนี้ จะมีรูปมหาพีระมิดและมีตาอยู่ข้างบนอันเนี้ยโอ้โหมีดวงตาอยู่ข้างลอยเหนือพีระมิดพลังดูดเงินนี่แล้วที่สำคัญนะครับวันของเงินจากพระจันทร์ประจำเดือนก็ดูจากปฏิทินโหเล่มนี้นะครับทุกเดือนจะมีวันของเงินจากพระจันทร์ว่าวันของเงินจากพระจันทร์ประจำเดือนมีนาคมมีวันเดียว เมษายนมีวันเดียวแล้วอธิษฐานเอาสตังค์ ใส่ในกระเป๋าสตังค์ในวันของเงินจากพระจันทร์ตามปฏิทินที่ได้ประกาศแล้วนั้น ข้าพเจ้า เอาเยอะๆยิ่งดีนะครับเอาเยอะๆยิ่งดีนะครับ ข้าพเจ้าขอให้เงินทองจงไหลมาเทมาให้วันนี้เป็นวันพิมพ์เขียวเป็นวันต้นกำเนิดแห่งการเกิดเงินเข้ากระเป๋าอย่างนี้ไปตลอดเดือนเทินแล้วก็ใส่กระเป๋า บวกลบ1วันห้ามใช้ถ้าจะใช้ต้องแยกไว้ต่างหาก แล้วก็เก็บนะครับห้ามให้ยืมห้ามจ่ายออกไปนี่เป็นมหามงคลชัยทุกประการที่ผมได้ใช้แล้วพระราหูเนี่ยมีพระคาถาว่าเอกจักขุนาลิเกราสุริยปภาราหูคาหาสัตตรัตนะสัมปโนเงิน ทองคำให้สมบัติจักรพรรดิเงินตราเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นสวดพระคาถาเอกจักขุก่อนนอนทุกคืนด้วยเอาละครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้